ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกของบริษัท อยู่สุขดีเวล็อปจำกัดนะครับ วันนี้เราคงจะมาคุยกันแล้วคุยถึงความรู้เรื่องของ โรคเบาหวานดีไหมครับนะครับเบาหวานนี่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะได้ยิน อยู่กันบ่อยๆบางท่านอาจจะกำลังเป็นอยู่หรืออาจจะญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ท่านเป็นเบาหวาน เรามาคุยกันฟังดูอีกสักนิดหนึ่งนะอีกแนวหนึ่งของเบาหวานนะครับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากเบาหวาน มันไปยังไงมายังไงแล้วผลิตภัณฑ์ของบริษัท มาช่วยแก้ปัญหาตัวนี้ได้ยังไงเรามาฟังพร้อมกันเลยนะจากสมาชิกที่มาร่วมกับเราที่นี่นะครับสวัสดีนะครับครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอ ค่ะ
ก็ขอเริ่มต้นที่ ว่าเป็นเบาหวานอยู่ใช่ไหมครับแล้วเบาหวานมันดำเนินการไปยังไงเกิดอะไรขึ้นหลังจากเป็นเบาหวานนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือ ก็คือ ก่อนเริ่มต้นที่จะเป็นเบาหวานก็คือว่าเรานอนพอเราตื่นมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกเหมือนมีอะไรมันมัวอยู่ในตา
อ๋อครับ
เราก็คิดว่าเหมือนมีขี้ตาหรืออะไรอย่างนี้พอผ่านไปสัก2 วัน3 วันอาการเหล่านี้มันยังไม่หาย ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลสรุปหมอก็หาสาเหตุจนเจอว่าเราเป็นเบาหวาน ทีนี้พอหลังจากนั้นเราก็ทำการรักษาก็กินยาเจาะเลือดอะไรต่างๆนี้
ครับ
พอมันผ่านไปหลายๆปีอะนะคะเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะดวงตาของเราเนี่ยมันเริ่มแบบมองชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปหาหมอหมอบอกโอ้อันนี้เนี่ยน้ำตาลมันสูง มันก็เลยทำให้ มันทำให้เส้นเลือดในตาเนี่ยมันแตก
ครับ
นี้มันก็ถึงขั้นที่จะทำการรักษาโดยการจะใช้เลเซอร์ดีไหมซึ่งหมอเขาแนะนำว่าไม่อยากให้ใช้วิธีการด้วยการรักษาเลเซอร์เพราะว่ามันมีทั้งผลดีและผลเสีย
ครับ ครับ
ทีนี้พอหลังจากนั้นก็ได้ไปรู้จักกับรุ่นพี่ เขาก็แนะนำให้ทาน วียองเซ่ นี้พอทาน
ครับ
วียองเซ่ร่วมด้วยกับ ยาที่หมอให้มา แล้วพอได้ไปตรวจตาอีกครั้งหนึ่งที่ว่าจะต้องทำการยิงเลเซอร์หรือเปล่าเนี่ยหมอก็โอเคบอกว่างั้นตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำเลเซอร์
ครับ ครับ
ก็ให้กลับไปควบคุมน้ำตาลควบคุมอาหาร
ครับ
เนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
วียองเซ่ตัวเนี้ยควบคู่กับการทานยาแล้วก็การควบคุมอาหารมันก็เลยทำให้เราอาจจะยังไม่ต้องไปทำเลเซอร์ค่ะ
ครับ ครับ ที่ขึ้นที่ตานี่ไม่ทราบเป็นข้างเดียวหรือสองข้าง
น่า เป็นสองข้างแต่ข้างเนี้ย
สองข้างเลยใช่ไหมครับฮะ
ข้างนี้ จะเยอะกว่า
เรามีข้างไหนเป็นมากกว่าข้างไหนไหมครับ
ข้างนี้จะเป็นมากกว่าค่ะ
ข้างขวานะฮะข้างขวานะครับ
ค่ะ
เราลองใช้มือปิด ตาซ้ายแล้วก็มองดูข้างขวาว่าชัดมากน้อยแค่ไหน
เออ
ครับ
มันเวลามองไกลๆมันก็ไม่ชัดนะคะ
แล้วตอนนี้เราลองปิด ตาขวาแล้วมองด้วยตาซ้าย
อันนี้จะชัดกว่า
มันชัดเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่าอะค่ะ
ไม่เท่านะฮะ
ไม่เท่าแต่ว่ามันก็
ข้างไหนชัดกว่ากัน
ข้าง ข้างนี้ชัดกว่า
ข้างซ้ายชัดกว่านะฮะครับโอเคนั่นเป็นตัวบ่งบอกว่า
ใช่ค่ะ
พิษของเบาหวานมันกำลัง เล่นงานตาข้างไหนมากกว่ากัน อันนี้ก็บ่งบอกว่ามัน ทำให้ข้างขวาของเราเนี่ยเสียหายมากกว่า นะครับนะฮะเราคงมาฟังร่วมกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวโรคเบาหวานเนี่ยรักษา ไม่ยากนะครับเราให้ยาคุมน้ำตาลในกระแสเลือด มันก็อยู่แล้วนะฮะแต่ที่รักษายากกว่าก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากเบาหวาน นะภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากเบาหวานก็จะมีหลักใหญ่ๆอยู่ก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความดันแล้วนะฮะว่าคนเป็นเบาหวานแล้วก็มักจะเป็นความดัน พอเป็นความดันแล้วมักจะหัวใจโตมักจะไตวายอันนี้นะความดันหัวใจโตไตวายนี่คือภาวะแทรกซ้อนของคนเป็นเบาหวาน นะครับอีกอันนึงที่เราเจอบ่อยก็คือเบาหวานขึ้นตา เบาหวานขึ้นตานี่มันจะมี สองระดับ ระดับหนึ่งก็คือมันขึ้นไปที่เลนตาของเรา นะเลนตานะฮะเลนตานี่ก็คือ ข้างหน้าตาดำของเรานี่อันนี้คือกระจกตาดำหลังกระจกตาดำไปก็จะเป็นเลนตาของเรา เลนตาจะเป็นตัวดูภาพใกล้ภาพไกลนะครับนะฮะคนที่เล่นกล้องถ่ายรูปก็จะเข้าใจนะว่ามันมีการปรับโฟกัสภาพใกล้ภาพไกลให้มันชัดให้มันมัว นะครับนี่คือเลนตา พอจากเลนตาเข้าไปมันจะเป็นจอประสาทตา จอประสาทตานั่นเป็นตัวที่รับค่าเกี่ยวกับการมองว่าเรามองจากด้านหนึ่งเนี่ย นะไป จนทั้งสุดอีกด้านหนึ่งอันนี้คือจอประสาทตา นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่จอประสาทตามันลอกตัวออกเมื่อไหร่ตาจะบอดนะมันจะไม่สามารถเห็นภาพ แต่หลังจอประสาทตาไปก็จะเป็นเส้นประสาทตาซึ่งจะส่งไปที่สมอง เพื่อจะแปลค่า ให้รู้ว่าอันนี้คือเก้าอี้อันนี้คือดอกไม้ อันนี้คือสุภาพสตรีก็สวยด้วยอันนี้สมองจะเป็นตัวแปลค่าออกมาให้เรา แต่นี่คนเป็นเบาหวานเนี่ยต้องระวังอันหนึ่งก็คือเบาหวานขึ้นตามจะขึ้นที่เลนตาอันหนึ่ง กับขึ้นที่จอประสาทตานะฮะ เลนตามจะทำให้เลนตาขุ่น พอเลนตาขุ่นเมื่อไหร่เราจะเริ่มเห็นภาพมัว แล้วค่อยๆมัวมัวแล้วเสร็จสุดท้ายก็มองไม่เห็นเลย นะฮะเขาเรียกตาบอดนะฮะแต่ในนี้คนตาบอดเขาห้ามพูดตาบอดบอกพูดจาไม่เพราะเขาเรียกตามองไม่เห็นโอเคนะก็ไม่เรียกตาบอดแล้วเรียกตามองไม่เห็นคนหูหนวกก็ไม่พูดหูหนวกเพราะหูไม่ได้ยิน มาบอกหูหนวกได้ไงพูดจาไม่เพราะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมาที่เลนตาเลนตาจะขุ่นขุ่นแล้วก็มัว สุดท้ายมองไม่เห็นกับอีกอันหนึ่งคือจอประสาทตามันลอกตัวออกมา ถ้ามันลอกตัวออกมาเมื่อไหร่ก็คือตามองไม่เห็น นะครับเพราะนั้นเวลาที่เกิดตรงนี้แล้วเนี่ย คุณหมอทาง เบาหวานที่เราดูแลอยู่ก็จะส่งให้จักษุแพทย์ดู นะจำไว้นะครับถ้าเบาหวานขึ้นตาเมื่อไหร่ ต้องพบจักษุแพทย์นะเพราะว่าจักษุแพทย์ที่จะมียาหยอดของเขา เขาก็จะติดตามทำให้เราตาเราเนี่ย ประคับประคองไม่ให้มันบอด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณกำลังเป็นอยู่คุณต้องระวังตรงนี้ นะครับอันนี้คือภาวะแทรกซ้อนอันที่ ค่อนข้างรุนแรงจากคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าขึ้นตาเมื่อไหร่ท่านมีโอกาสตามองไม่เห็นนะครับอันนี้แล้วพอหลังจากนั้นมาได้มีการทานผลิตภัณฑ์บริษัทยังไงบ้างไหมครับ
ก็มีทาน ตัว Beyonce เนี่ยเป็นหลักนะคะก็คือทานวันละ ทานก่อนนอนวันละ2แคปซูล ค่ะแล้วก็มีทานโฮเกนด้วย นะคะโฮเกนอันนี้
สรุปแล้วก็คือทานทั้ง3ตัว
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีทานข้าวนี่ด้วย ค่ะนี้พอหลังจากที่ได้รับทานเสร็จแล้วเนี่ยพอนัดหมอไปตรวจ ครั้งล่าสุดที่จะเป็นตัววัดว่าเราจะต้องทำเลเซอร์หรือมันอยู่ในระดับไหนอันตรายแค่ไหนเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับได้
พอไปตรวจปุ๊บหมอก็บอกว่าโอเคงั้นคุณกลับไปรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่หรือว่าให้ลดลง
ครับ ใช่ ครับ
ทีเนี้ยพอตอนพอกลับมาแล้วอะค่ะทีเนี้ยตามันก็เริ่มแบบความมัวอะไรมันก็เริ่มลดลงอะค่ะ
ครับ ใช่
มันก็ดีขึ้นนะคะ
คงต้องอธิบายนิดหนึ่งนะครับ สำหรับสมาชิกท่านนี้ก็คือได้รับการแนะนำว่าให้ทำเลเซอร์จากเบาหวานที่ขึ้นตานะฮะ การทำเลเซอร์นี้ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกรายนะครับเพ่ราะต้องดูที่ความรุนแรง
ใช
ในกรณีที่มันไม่รุนแรงคือเลนตามันไม่ขุ่นมากเลเซอร์มันสามารถไป ช่วยสลายไอ้จุดที่มันขุ่น นะฮะให้ออกมาแต่ในกรณีมันขุ่นมากอันนั้นเลเซอร์ก็เอาไม่อยู่ นะต้องผ่าตัดเปลี่ยนเลนตาเลนตานี่เปลี่ยนได้ นะครับแล้วเลน เทียมใส่เข้าไป แต่จอประสาทตาไม่ได้นะฮะ ใช้เลเซอร์ยิงไม่ให้มันลอกได้ แต่ถ้าในกรณีมันลอกมาแล้วเนี่ยเลเซอร์ก็เอาไม่อยู่ อันนั้นต้องผ่าตัด ลูกเดียวเลยคือมันยังไม่ลอกมามันลอกมาบางส่วน รีบผ่าตัดแล้วเย็บกลับเข้าไปใหม่ นะครับอย่างนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของเลเซอร์ก็คงต้องติดตามกับคุณหมอ จักษุ แพทย์ก็จะเป็นคนแนะนำว่ามันควรจะทำเลเซอร์หรือควรจะทำอะไรอย่างอื่นนะฮะอันนั้นจะต้องติดตามเรื่องของตากับคุณหมอทางจักษุ เรื่องเบาหวานก็ต้องติดตามกับคุณหมอที่รักษาเรื่องเบาหวานต้องมีแพทย์สองท่านนี้ดูแลใกล้ชิด
คู่กันไป
นะครับถ้าผลิตภัณฑ์อาหารที่จะเสริมตรงนี้นะครับก็ยังคงแนะนำว่าต้องทานบียองเซ่เป็นตัวหลักนะฮะเพราะตัวบียองเซ่มัน ไปช่วยต้านสารพิษ ต้านสารพิษเพื่อจะคุมให้เบาหวานของคุณเนี่ยสงบ ไม่ให้น้ำตาลมันขึ้นสูง นะครับแล้วมันไปซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเลนตากับตัวจอประสาทตาไม่ให้มันเสียหาย เข้าใจนะอธิบายนี้แล้วก็ไปกันไม่ให้มันเกิดความดันตาสูง ถ้าความดันตามันสูงมันดันในนั้นมากๆเข้ามันจะกลายเป็น ต้อหินนะฮะต้อหินตาจะบอดทันทีนะฮะ อันนั้นคือสุดท้ายของคนเป็นเบาหวานคือต้อหินแต่ก่อนจะถึงต้อหินมันจะปวดตารุนแรง ปวดมากๆเลยนะฮะเอามือกุมยังไงก็ไม่อยู่ อันนั้นให้สงสัยไว้ก่อนว่า ต้อหินมันมาเยี่ยมแล้ว เพราะเราจึงจำเป็นต้องทาน ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเพื่อกัน ไม่ให้มันพัฒนารุนแรงเกินไปและทำให้อาการแทรกซ้อนจากเบาหวานกับตัวเบาหวาน จะได้สงบลงนะครับอันนั้นเป็นทั้งหมดที่จะแนะนำถึงประโยชน์ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับนะและในท้ายสุดนี้ไม่ทราบมีอะไรที่จะฝากไปเป็นข้อคิดถึงสมาชิกทางบ้านไหมนะครับ
อ๋อก็ จะฝากว่า ถึงอายุเราจะยังไม่มากอะนะคะเราก็ต้องมีการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นมันจะได้ไม่เป็นปัญหา
ใช่ ใช่
ในอนาคตต่อไปเหมือนอย่างตัวเองเนี่ยคือถ้าตอนสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่น
นะ
เราใส่ใจการดูแลการกินอาหารแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เสริมมันก็จะทำให้เราไม่เป็นอะไรเร็วเกินกว่าที่ควรจะเป็น
ใช่ ดีนะครับเพราะนั้นก็เป็นทั้งหมดนะครับเราก็เอาใจช่วยสมาชิกท่านนี้ นะครับให้เบาหวานสงบ เพราะว่ามันเบาหวานนี่พวกโรคแทรกซ้อนเบาหวานนี่เยอะมาก นะครับการขึ้นตานี่คือหนึ่งในหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นได้ และในแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรง
แต่พอทานตัวนี้แล้ว
นะ ใช่
คุณหมอเบาหวาน
อันนี้ทานได้หมดนะครับ
ก็บอกว่าระดับน้ำตาลดีขึ้นนะคะไม่สูงค่ะ
นะ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ ความรู้ทั้งหมดนะฮะที่ได้จาก ภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานจากเบาหวานขึ้นตานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกของเรานะครับที่ให้ความรู้วันนี้นะครับก่อนจบ วันนี้นะครับ ผมพูดอย่างนี้ให้เป็นข้อคิดนะครับ อย่าไปเสียดายตังค์นะฮะกับการที่เราต้องดูแลสุขภาพ นะครับเราเสียเงินเป็นล้านเพื่อจะซื้อบ้านเราก็เสีย เสียเงินเป็นแสนเพื่อจะซื้อรถเราก็เสีย เสียเงินเป็นหมื่นเพื่อจะซื้อโทรศัพท์มือถือเราก็เสีย เสียเงินเป็นพันเพื่อจะซื้อเสื้อผ้าใส่เราก็เสีย เสียเงินเป็นร้อยเพื่อจะซื้ออาหารกิน เราก็เสีย แต่เสียเงินแค่ไม่เท่าไหร่ที่จะซื้ออาหารเสริมทำไมเราปฏิเสธล่ะครับ แล้วหลอนมันป่วยแล้วไปรักษา เราคุมเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ได้นะการรักษามันจะ บานออกไป นะแล้วคุณหมอนี่แหละ จะเป็นโจรปล้นเงินเรา นะเขาว่าอย่างนั้นในสังคมก็บอกไอ้หมอเนี่ยเป็นตัวปล้นเงินเราหามาทั้งชีวิต สุดท้ายมันจ่ายให้หมอหมดก็เราไม่รู้จักดูแลสุขภาพของเรา นะครับจริงๆหมอไม่ได้ต้องการปล้นของคุณหรอกแต่มันมาถึงจุดนั้นแล้วคุณมีโรคเยอะ การรักษาก็วุ่นวาย รายจ่ายมันคุมไม่ได้แล้วตอนนี้มันต้องจ่ายไอ้นู่นจ่ายนี่ออกไปมันจะไม่เหลือ เพราะเราต้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับเอาข้อคิดผมไปคิดนะว่าทำไมเราซื้ออะไรต่างๆได้เยอะแยะเลย แต่เราลงทุนอีกเพียงนิดหน่อยเพื่อสุขภาพเราแล้วเราจะได้ไม่ต้องป่วยง่าย จะได้ไม่ต้องแก่เร็วแล้วดู อย่างแข็งแรงมีความสุขกับชีวิตแล้วทำมาหากินได้ดีดีกว่าอย่างนี้ดีไหมนะครับก็ทิ้งเป็นข้อคิดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
กับสมาชิกของเราขอบคุณกับสมาชิกของบริษัทอยู่สุขนะครับดีเวล็อปทุกท่านเลยนะครับให้มีความสุขทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ